โอ้โห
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 โอ้สวยจังเลย
นี่คือความมหัศจรรย์ของของของสตูลบ้านเราครับ
อยู่กลางน้ำอย่างนี้เลย
เราชอบถ่ายภาพเนาะ
ใช่ครับ
นี่คือก้านแก้ว
ครับก้านแก้ว
มีความย่างๆหน่อยเนาะ
ใช่
อบอบย่างๆอบเขาด้วยขี้เถ้าอะครับ เวลาเราเก็บเราเก็บบนน้ำนะ
ใช่ค่ะโอ้โห โรตีสายไหมเลย
นี่จี่เหรอครับนี่มันเหมือนชาเขียวเลยครับ
ใช่เหมือน
ชาเขียวมัทฉะ
น้ำพริกไก่ยี
ไก่
ถ้าทำแบบนี้นะแล้วไปอยู่ในป่านะได้ feel
แล้วมันเป็น